สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสาน ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง เลขเด่นเลขดัง หวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ขนลุก หมาหอนทั้งคืน เช็ควงจรปิด ผวาผีกองกอยอยู่กลางถนน ตื่นเช้ามาพบความจริง จากข่าวเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ผวา มีหมาหอนกลางดึก ไม่กล้าไปดู เปิดวงจรปิดดูผวาเห็นคล้ายผีกองกอยเดินกลางถนน ตื่นมาเขารู้ความจริง โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าวันนี้ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ ว่าอยากให้ตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดว่าเป็นคนหรือผี ถ้าเป็นคนจะได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ปัญหา ที่ตนเองกำลังได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้ จากการตรวจสอบที่ร้านอู่ซ่อมรถช่างหมี อำเภอลำปลายมาศ ตั้งอยู่ข้างทางถนนสี่เลน หมายเลข 226 ลำปลายมาศ ขาเข้าบุรีรัมย์ ช่วงบริเวณบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลลำปลายมาศ นางสาวณัฐธิชา ทิพยัคฆ์พานิช อายุ 31 ปี เจ้าของอู่ซ่อมรถช่างหมี นำคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้มาให้ผู้สื่อข่าวดู พบมีหลายมุม เป็นภาพเด็กสามคนอายุประมาณ 7 ถึง 12 ปี บางมุมกล้องคล้ายไม่ใช่คน เดินบนแท่นเบรีเออร์กลางถนน ท่ามกลางเสียงสุนัขเห่าหอนชวนขนลุก บางมุมเห็นชัดว่าเป็นเด็ก แต่แปลกใจเพราะเวลาดังกล่าวเป็นเวลาดึก นางสาวณัฐธิชาเล่าว่าก่อนหน้านี้นับเดือนช่วงกลางคืนดึกๆ หลังช่วงเที่ยงคืนไปจะได้ยินเสียงหมาเห่าหอนทุกคืน ช่วงแรกยังไม่เอะใจอะไร หลังๆ ชักเพิ่มหนักขึ้น แต่ไม่กล้าเปิดร้านออกมาดูเพราะกลัวเจอดี จึงปลุกสามีขึ้นมาเปิดดูกล้องวงจรปิดที่ติดไว้บริเวณหน้าร้าน เห็นครั้งแรกถึงกับตกใจนึกว่าเป็นผีกองกอยจึงไม่กล้าบอกใคร จนรุ่งเช้ากลับมาดูคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง จึงรู้ว่าเป็นเด็กชายสามคนเดินเล่นไปมาระหว่างแท่งปูนเบรีเออร์อย่างสนุกสนานโดยไม่สนใจรถที่ผ่านไปมา นางสาวณัฐธิชาเล่าต่อว่าที่ผ่านมานับเดือน ยอมรับว่านอนไม่หลับเพราะเสียงสุนัขเห่าหอนประกอบกับต้องเลี้ยงลูกวัยขวบเศษไม่กล้าที่จะออกไปดู พอรู้แล้วถึงกับโล่งอกที่เห็นเป็นคน แต่สิ่งที่ตัวเองแปลกใจคือทำไมพ่อแม่เด็กจึงปล่อยให้บุตรหลานออกมาเล่นกลางดึกได้ บางครั้งตี 2 ทั้งที่ไม่ใช่เป็นที่เด็กเล่น แต่ที่สำคัญถนนเส้นดังกล่าว มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนมาก ที่สันแท่งเบรีเออร์ปูนมีความกว้างเพียง 10 นิ้วหรือ 25 เซนเท่านั้น ถ้าเกิดผิดพลาดมาใครจะแก้ปัญหาได้ จึงอยากจะฝากกลุ่มเด็กที่ทำแบบนี้ให้หยุดทำ เพราะกลัวจะเกิดอันตราย และไม่ใช่สถานที่จะมาเล่นในยามวิกาล และอยากฝากถึงผู้ปกครองของเด็กกลุ่มนี้ให้ดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีๆ อย่าให้ออกมาเล่นเสี่ยงอันตรายกลางดึก ก่อนที่จะเกิดอันตรายที่ไม่คาดคิดขึ้น ก็ผีกองกอย ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ดูจากภาพแล้วก็สยองนะ ภาพหลังจากเที่ยงคืน หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ